นะครับก็เป็นผู้นำหญิง คนรุ่นใหม่กำลังจะหมดไปฮะกระแสคนรุ่นใหม่กำลังจะหมดไปเพราะว่าอ่อนประสบการณ์ตอนนี้ในประเทศไทยยังคงค้างอุ๊งอิ๊งอายุ30กว่าปี ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็กำลังใกล้จะหมดไปเช่นกันฮะการเมืองมันมีเวลาของมันฮะการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีอีกประเทศหนึ่งก่อนหน้านั้นอังกฤษก็เปลี่ยนนะครับตอนนี้มาแคนาดาใกล้ไทยเข้ามาทุกทีแล้วใน โลกแห่งปรมาณูฮะว่าที่นายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียเอาด้วยแผน นะครับอาวุธนิวเคลียร์ของยุโรปหลังมีแววสหรัฐอเมริกาทอดทิ้ง ว่าที่ นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีฮะฟรีดริชนะครับส่งสัญญาณว่าเขาอยากจะคุยกับฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรเกี่ยวกับการแบ่งปันอาวุธนิวเคลียร์ แต่เน้นย้ำว่ามันไม่ปรารถนาให้มันอยู่ในฐานะ แผนสำรองกรณีสหรัฐอเมริกายุติให้การคุ้มครองนิวเคลียร์แก่ฝั่งสหภาพยุโรปนะครับโยนบาปใส่ปักกิ่งฮะปรากฏว่าศาลสหรัฐอเมริกาสั่งจีนชดใช้ 8.1 แสนล้านนะครับชี้คดีทำให้โลกเข้าใจผิดเรื่องของโควิด -19 ศาลกลางสหรัฐอเมริกานะครับออกคำสั่งให้จีนจ่ายเงินชดใช้ความเสียหายแก่รัฐมิสซูรี เป็นเงิน 24,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือ 810,000 ล้านบาท จากคำกล่าวอ้างที่ว่านะครับปักกิ่งชักนำให้โลกเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิด -19 และกักตุนอุปกรณ์ป้องกันในช่วงเดือนแรกๆของโรคระบาด ในขณะที่สำนึกหรือยังเซเลนสกี้ นะครับมีการเปิดเผยว่าสหรัฐอเมริกาได้มีการระงับข่าวกรองทำ ยูเครนนั้นอ่วมหนักสูญเสียทั้งกำลังพลและก็ดินแดน การเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาที่ระงับการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรองกับยูเครนเมื่อเร็วๆนี้ทำให้ศักยภาพด้านการป้องกันตนเองของยูเครนนะครับอ่อนแอลงอย่างมากนำมาซึ่งการสูญเสียกำลังพลและดินแดน โดยเฉพาะในส่วนที่บุกเข้าไปยึดครองแคว้นคูสของรัสเซียนอกจากนี้ยังมี การทำให้ขวัญกำลังใจดำดิ่ง ตามรายงานของนิตยสารไทมส์นะครับ อ้างแหล่งข่าวตะวันตกและเจ้าที่ยูเครนที่ใกล้ชิดกับสถานการณ์นะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ งานหยาบฮะ แอร์อินเดียเกิดส้วมตันขึ้นมานะฮะต้องบินวนกลับเดินทาง10ชั่วโมงแต่ไปไม่ถึงไหน พวกผู้โดยสารบนเที่ยวบินหนึ่งของสายการบินแอร์อินเดียต้องประสบกับสถานการณ์บินนานกว่า 10 ชั่วโมงแต่ไปไม่ถึงไหน หลังเครื่องบินของพวกเขาต้องวนกลับ ยังชิคาโกเนื่องจากห้องน้ำเกิดปัญหาอุดตันใช้งานไม่ได้ที่ผ่านมาแม้กระทั่งปัญหาห้องน้ำอุดตันห้อง เพียงห้องเดียวหรือ2ห้องก็เป็นต้นต่อให้เครื่องบินต้องวนกลับมาแล้วหลายครั้งสืบเนื่องมาจากห้องน้ำบนเครื่องบินนั้น มีอยู่อย่างจำกัดนะครับในขณะที่จีนพบ แหล่ง เชอเรียมมหาศาลนะครับใช้ผลิตพลังงานได้อีก 60,000 ปี จีนค้นพบแหล่งแร่สำรองนะครับเชอเรียมประมาณ1ล้านตันที่เหมืองปายันโอปอในเขตมองโกเลีย ซึ่งเพียงพอที่จะผลิตพลังงานในประเทศได้อีกถึง 60,000 ปี ทอเรียมซึ่งเป็นแร่ที่มีศักยภาพพลังงานสูงกว่ายูเรเนียม และมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่ายูเรเนียมถึง500เท่าและสามารถที่จะผลิตพลังงานได้มากกว่า200เท่า เลยทีเดียวนะครับในขณะที่รัฐมนตรี ต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาฉุนขาดฮะก็มีการเตือน หัดขอบคุณซะบ้างหลังโปแลนด์แย้มอาจจะหาอินเทอร์เน็ตช่วยเหลือยูเครน แทน Starlink มาโก รูบิโอนะครับรัฐมนตรี กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาออกมาตำหนิ นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของโปแลนด์ว่ากุเรื่องต่างๆขึ้นมาเอง และแสดงท่าทีไม่สำนึกบุญคุณหลัง จากที่ชีกอสกี้ระบุว่ายูเครนอาจจำเป็นจะต้องแสวงหาบริการอินเทอร์เน็ต ใช้แทน Starlink ของอีลอน มัสก์รัฐบาลโปแลนด์ รับหน้าที่จ่ายเงินเพื่อให้ยูเครนได้บริการของ Starlink ซึ่งช่วยให้ยูเครน และกองทัพยังคงสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในท่ามกลางสภาวะสงครามกับรัสเซีย มัสซึ่งเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาสำคัญของรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โพสต์ผ่าน X เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า แนวรบส่วนหน้าของยูเครนทั้งหมดกำลังพังพินาศถ้าผมปิดบริการ Starlink คำพูดของ Mask นะครับทำให้ชีช็อกสกี้โพสต์ X ตอบทันควันว่ากระทรวงดิจิทัลของโปแลนด์เป็นผู้จ่ายเงิน นะครับค่าบริการ Starlink ให้กับยูเครนในปีละ50 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาพร้อมตั้งคำถามเรื่องจริยธรรมในการข่มขู่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อรุกราน หาก SpaceX เป็นผู้ให้บริการที่ไม่น่าเชื่อถือเราก็จำเป็นต้องแสวงหาซัพพลายเออร์รายอื่น รัฐมนตรีต่างประเทศ นะครับของโปแลนด์โพสต์แบบนั้นด้านมัสได้โพสต์ X เพิ่มเติม วันเดียวกันว่าเขาไม่มีความคิดที่จะระงับบริการของ Starlink ในยูเครน นะเขาบอกว่าผมขอพูดให้ชัดเจนสุดๆว่าผมไม่เห็นด้วยกับนโยบายของยูเครน มากขนาดไหนแต่ Starlink จะไม่ปิด นะฮะ terminal เราจะไม่มีวันทำเช่นนั้นหรือใช้วิธีนั้นเป็นชิป ในการต่อรองนะครับอีกเหตุการณ์ก็เป็น เรื่องของการจับตาฮะ เรือของอิหร่าน รัสเซีย จีนนะครับทำการซ้อมรบร่วมอาริยศัตรูนะสหรัฐอเมริกายกระดับความร่วมมือ กองทัพเรือของรัสเซียจีนอิหร่านนะครับจะจัดการซ้อมรบนอกชายฝั่งอิหร่านในสัปดาห์นี้ในการพยายามยกระดับความร่วมมือ ระหว่างกันตามรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่น3ประเทศที่ปรารถนาในการต่อต้านสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าจำกัดความเป็นไปได้ของเจ้าโลกอเมริกัน และเคยจัดการซ้อมรบแบบเดียวกันนี้ในภูมิภาคในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในส่วนปีนี้จะเริ่มในวันอังคารที่ 11 มีนาคม ที่เมืองท่าชาบาฮาทางตะวันออกเฉียงใต้ของ ฮีโร่ ไม่ ในส่วนของปีนี้จะเริ่มขึ้นในวันอังคารที่เมืองท่าชาบาฮา ทางตะวันออกเฉียงใต้ของอิหร่านในอ่าวโอมานตามรายงานของสำนักข่าวทัสนิมโดยไม่เจาะจงว่าจะมีการสิ้นสุดเมื่อไหร่ นะครับเดือดร้อนกันไปทั่วฮะ ผู้นำกาตาร์ก็เตือน3รัฐ อ่าวเสี่ยงวิกฤตน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีนะครับหากโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านถูกโจมตี นายกรัฐมนตรีของกาตาร์ออกมาเตือนการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์นะครับของอิหร่านจะทำให้น้ำทะเลในอ่าวเปอร์เซียทั้งหมด เกิดการปนเปื้อนกัมมันตรังสีและส่งผลกระทบอย่างร้ายแรง ต่อชีวิตประชาชนทั้งในกาตาร์ และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รวมทั้งคูเวตด้วย นะครับ หืนไม่เลือกฮะตำรวจของสิงคโปร์นะครับก็เตรียมตั้งข้อหาหนุ่ม อินโดนะครับรูดซิปโชว์ของลับใส่ แอร์โฮสเตสบนเครื่องบิน ตำรวจสิงคโปร์เตรียมตั้งข้อหาเอาผิดชายชาวอินโดนีเซียวัย 23 ปีรายหนึ่ง หลังก่อเหตุโชว์ของลับต่อหน้าพนักงานต้อนรับหญิงบนเที่ยวบินที่มุ่งหน้าสู่สิงคโปร์ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเวลาดังกล่าววันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ตำรวจได้รับแจ้งเหตุดังกล่าวเมื่อ 23 มกราคมที่ผ่านมาโดยไม่มีการเปิดเผยชัดเจนว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนเที่ยวบินของสายการบินใดและเดินทางไปจากที่ใดผู้กระทำความผิดเหล่านี้จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยไม่มีการละเว้นตำรวจสิงคโปร์ระบุแบบนั้น นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ มาร์คนะครับ คาร์นีอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติขึ้นแท่นเป็นนายกรัฐมนตรีของแคนาดาคนใหม่ ประกาศสู้สงครามทางการค้ากับทรัมป์ มาร์ค คาร์นีอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา พาร์คคาร์นีอดีตผู้ว่าธนาคารกลางของอังกฤษและอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางของแคนาดา ชนะศึกเลือกตั้งภายในพรรคลิเบอรัลตามผลที่ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและเตรียมเข้าดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของแคนาดาคนใหม่แทนจัสติน ทรูโดนะครับมานี่ เข้ากุมบังเหียนแคนาดาในช่วงประเทศกำลังเผชิญกับสงครามทางการค้ากับสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อีกทั้งต้องเตรียมตัวรับศึกเลือกตั้งทั่วไป ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้คาร์นี่วัย 50 ปีได้รับคะแนนโหวตสูงถึง 86% นะครับเอาชนะอดีต รัฐมนตรีกระทรวงคลังนะครับ Creative Freelance นะครับในการเลือกตั้งที่สมาชิกกว่า 15,200 คนขออภัยฮะ 152,000 คนร่วมลงคะแนน นะครับทรูโดประกาศเมื่อเดือนมกราคมว่าเขาสละตำแหน่งผู้นำแคนาดาครองอำนาจมา 9 ปี เนื่องจากคะแนนนิยมเสื่อมถอยอย่างมากและทำให้พรรค ลิเบอรัลตัดสินใจจัดการโหวต ผู้นำคนใหม่ นะครับข่าวนี้ซึ่งเป็นนักการเมืองหน้าใหม่ยืนยันว่าตนเองคือตัวเลือกที่ดีที่สุดและพลิกฟื้นคะแนนนิยมของพรรคลิเบอรัลและมากำกับดูแลทางการค้ากับทรัมป์ซึ่งขู่รีดภาษีนำเข้าจากแคนาดา จนอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเมเบิลนะครับซึ่งเป็นการส่งออกเป็นหลักนะครับซึ่งมีการขึ้นภาษีตอบโต้ สหรัฐอเมริกามูลค่า 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาขณะที่คาร์นี่ยืนยันว่ารัฐบาลของเขายังคงจะ มีมาตรการ ในการรีดภาษีต่อไปจนกว่าชาวอเมริกันจะเคารพ ต่อพวกเรา นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ ดูเต้ตูเตเต้ ดูริโก อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของดูริโกตูเตเต้นะครับโผล่ฮ่องกงฮะท้าศาลโลก ICC พร้อมให้จับทำสงครามยาเสพติดนะครับมาโกสแบะท่าส่งตัวอินเตอร์โพลระหว่างศึกเลือกตั้งกลางเทอมใน มานิลาเปิดฉาก สำนักข่าวรอยเตอร์ AP Agency นะครับอดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์โดริโกนะครับตูเตเต้ ท้าทายพร้อมให้ศาลโลกนะครับจับคดีทำสงครามยาเสพติดระหว่างอยู่ในฮ่องกงสุดสัปดาห์ในทริปที่ไม่เปิดเผยขณะที่คู่ปรับประธานาธิบดี เฟอร์ดิเนนด์ มาโกสจูเนียร์ปังปังอ้างจะได้รับการ รับรองจากอินเตอร์โพลเพื่อต้องร่วมมือส่งตัวระหว่างศึกเลือกตั้งกลางเทอมในปี 2000 ในศึกเลือกตั้งกลางเทอมในวันที่ 12 พฤษภาคมเริ่มขึ้นหลังจากลูกสาวตูโตเต้โดนสภาล่างฟิลิปปินส์ยกมือถอดถอนจากตำแหน่งรองประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อย เรื่องของฟิลิปปินส์นะครับก็กำลังเป็นประเด็นสำคัญนะกำลังเกิดความขัดแย้งกันระหว่างตระกูลตูเตอร์เต้ นะฮะกับตระกูลของมาโกสนะครับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการขู่ที่จะลอบสังหารประธานาธิบดีนะของลูกสาว ประธานาธิบดีตูเตอร์เต้นะครับจนเป็นที่มาของการถูกถอดถอนออกจากรองประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ตอนนี้ก็มีการไล่ล่า นะครับ โรดริโกตูเตอร์เต้ถึงขั้นจะให้อินเตอร์โพลออกหมายแดงทำการจับกุมตูเตอร์เต้นะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคมของฟิลิปปินส์ เรื่องของแคนาดาจัสตินทรูโดไปเรียบร้อยก็ได้คนใหม่มาร์คฮันนี่ อดีตผู้ว่าการธนาคาร ของอังกฤษและก็แคนาดาเข้ามาดำรงตำแหน่งนะครับสาเหตุหลักๆตอนนี้ ที่ จัสตินทรูโดต้องไปเพราะคนรุ่นใหม่บริหารราชการแผ่นดินไม่เป็นประสบการณ์น้อยนะครับโดนสหรัฐอเมริกากดดันหลังจากประเทศเกิดความอ่อนแอนะครับถูกรีดภาษีอย่างหนักถึง 25% นะครับแคนาดาก็ทำการตอบโต้รีดภาษีคืนเหมือนกันมูลค่ากว่า 30,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาร์คคาร์นี นะฮะซึ่งได้รับคะแนนนิยมกว่า 12,000 คะแนนนะ 15,000 ขอไปฮะ 152,000 คะแนน นะครับในพรรคของเขานะครับซึ่งสามารถที่จะเอาชนะอย่างเป็นทางการ นะครับแล้วก็สามารถคุมบังเหียนของพรรคลิเบอรัลได้ ตามผลที่มีการประกาศออกมาก็ให้สมาชิกโหวตกันเองนะครับซึ่งตอนนี้สังเกตให้เห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็น จัสตินทรูโดนะครับของแคนาดา ไม่ว่าจะเป็น ผู้นำของยูเครนนะครับ ก็อยู่ในลักษณะใกล้เคียงกันตอนหน้านั้นก็เป็นของออสเตรเลีย นะครับก็เป็นผู้นำหญิง คนรุ่นใหม่กำลังจะหมดไปฮะกระแสคนรุ่นใหม่กำลังจะหมดไปเพราะว่าอ่อนประสบการณ์ตอนนี้ในประเทศไทยยังคงค้างอุ๊งอิ๊งอายุ30กว่าปี ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็กำลังใกล้จะหมดไปเช่นกันฮะการเมืองมันมีเวลาของมันฮะการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีอีกประเทศหนึ่งก่อนหน้านั้นอังกฤษก็เปลี่ยนนะครับตอนนี้มาแคนาดาใกล้ไทยเข้ามาทุกทีแล้วในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Let's get started.